ในการสร้างบทเรียนมัลติมีเดียด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ในองค์ประกอบแรกๆนะคะ จะเป็นเรื่องของการสร้างหน้า Login นะคะ ซึ่งการสร้างหน้า Login นี้คือเป็นการที่ผู้เรียนนะคะ ป้อนชื่อนะคะ แล้วก็ให้ทำการรับค่าชื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจาก PowerPoint นะคะ หน้า Login ที่ผู้ใช้นะคะ ป้อนชื่อเข้าไป แล้วก็กดปุ่ม Login นะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าที่สอง คือจะเป็นการรับค่าชื่อเข้าไป เมื่อเราทำการนำเสนอภาพนิ่งนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้า Login นะคะ เหมือนกับว่าผู้ผู้เรียนเนี้ยนะคะทำการเข้าบทเรียนมัลติมีเดียนะคะ ก็จะมีการป้อนชื่อเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชื่ออัญชลีพรมั่นคงเสร็จแล้วกดปุ่ม Login ค่ะ มันก็จะนำไปเก็บไว้นะคะ ในสไลด์ที่สอง เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกที่เมนูไฟล์ คลิกคำสั่งใหม่นะคะ เสร็จแล้วให้เราคลิกที่งานนำเสนอเปล่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แฟ้มใหม่ขึ้นมานะคะ เราออกแบบนะคะ รูปแบบของสไลด์ที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าในองค์ประกอบของสไลด์ที่หนึ่งนี้เราต้องการให้มีพื้นหลังอะไรนะคะ มีองค์ประกอบรูปภาพอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนนะคะ ขออนุญาตนะคะ Copy พื้นหลังนะคะ จากที่ทำไว้แล้วนะคะ มาใส่นะคะ ส่วนผู้เรียนก็สามารถออกแบบได้เลยค่ะ ออกแบบใส่สีพื้นหลัง หรือว่าใส่รูปภาพนะคะ อันนี้ในสไลด์ที่หนึ่งองค์ประกอบประกอบด้วยนะคะ ชื่อเรื่องก็จะมีรูปภาพต่างๆนะคะ ในสไลด์ที่หนึ่งที่ว่าผู้เรียนนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับหน้า Login นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นกล่องที่ให้ผู้เรียนนะคะ กรอกชื่อ แล้วก็คลิกปุ่ม Login นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ในสไลด์ที่หนึ่งนะคะ ให้ผู้เรียนนะคะ สร้างสไลด์ที่สองด้วย วิธีการนะคะ ก็คือให้เราสร้างสไลด์ที่สอง หรือถ้าหากว่าของผู้เรียนนะคะ พื้นหลังหรือองค์ประกอบนะคะ รูปนะคะ เหมือนกับสไลด์ที่ที่หนึ่ง สามารถ Copy ไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีสไลด์ที่หนึ่งกับสไลด์ที่สองนะคะหมายถึงว่าเวลาผู้เรียนนะคะเปิดเข้ามาก็จะเจอกับหน้าของหน้า Login ตรงนี้นะคะจะมีให้ป้อนชื่อและกดปุ่ม Login แล้วไปเก็บค่าไว้ในสไลด์ที่สองนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะสร้างปุ่ม Login กันนะคะให้เราไปที่สไลด์ที่หนึ่งนะคะคือให้เรานะคะไปที่แถบที่ชื่อว่าแทรกคลิกคำสั่งรูปร่าง คลิกกล่องข้อความนะคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อว่ากรุณาป้อนชื่อนะคะหรือว่าผู้เรียนนะคะต้องการให้ ใช้คำอื่นก็ได้ ของผู้สอนนะคะใช้คำว่าป้อนชื่อสกุลเพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จัดรูปแบบนะคะตัวอักษร ตามที่เราต้องการนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเป็นการ กำหนด กล่องนะคะชื่อที่ให้ผู้เรียนเนี้ยป้อนชื่อเข้าไปนะคะ ในที่นี้เราต้องใช้เมนูนักพัฒนานะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะมันจะไม่มีอยู่ทั่วไปนะคะผู้เรียนต้องไปเพิ่มเมนูขึ้นมานะคะ วิธีการค่ะไปที่เมนูไฟล์ คลิกคำสั่งตัวเลือก เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้เราคลิกคำสั่ง กำหนดริบบอนเองค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนแถบ scroll bar ทางด้านขวามือนะคะลงมาให้เจอกับคำว่านักพัฒนาตรงนี้นะคะแล้วให้ติ๊กหน้านักพัฒนาเป็นเครื่องหมายกาถูกนะคะ เสร็จแล้วคลิกตกลงค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้แถบเมนูนักพัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่กล่องชื่อนะคะที่ให้ผู้เรียนเนี้ยป้อนเข้าไปเพื่อเข้าสู่ระบบนะคะให้เราคลิกที่เมนูนักพัฒนา คลิกคำสั่งแถบเครื่องมือที่ชื่อว่ากล่องข้อความค่ะ แล้วนำมาวาดนะคะในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ขั้นตอนต่อไปกำหนดคุณสมบัตินะคะกล่องชื่อนะคะที่เรากำหนดให้เราไปที่คุณสมบัติ แล้วก็ name คือตั้งชื่อยกตัวอย่างเช่น T E X name เสร็จแล้วเราสามารถกำหนดฟอนต์นะคะว่าเมื่อ ผู้เรียนป้อนชื่อเข้ามาแล้วเนี้ยปรากฏเป็นฟอนต์อะไรให้เรามาคลิกที่ฟอนต์เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ อันนี้นะคะเราเลือกฟอนต์ไทยสารบัญ เสร็จแล้วนะคะเราเลือกว่าลักษณะของตัวอักษรนี้นะคะเป็นตัวหนาตัวเอียงนะคะเราก็สามารถกำหนดได้ และก็เลือกขนาดของตัวอักษรที่ต้องการให้ปรากฏว่าเป็นขนาดเท่าไหร่แล้วคลิกตกลงค่ะ เมื่อเรากำหนดฟอนต์เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราสามารถกำหนดเลือกสีตัวอักษรได้ด้วยว่าเราต้องการสีอะไรเช่นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วคลิกปิดค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะกำหนดปุ่ม Login ค่ะวิธีการค่ะ เราก็ยังอยู่ในแถบเมนูนักพัฒนาเหมือนเดิมนะคะ ให้เราไปคลิกที่ปุ่มนะคะชื่อว่าปุ่มคำสั่งค่ะตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาวาดยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้ปุ่มชื่อว่า Command Button หนึ่งนะคะ ตรงนี้ วิธีการกำหนดค่าก็คือให้เรานะคะไปที่คุณสมบัตินะคะ แล้วก็ตั้งชื่อปุ่มนะคะ เช่น name ตั้งชื่อปุ่มว่า บี ที เอ็น Login นะคะ เมื่อเราตั้งชื่อปุ่มเสร็จนะคะ เรามากำหนดแคปชั่นก็คือต้องการให้ชื่อปุ่มเป็นชื่อว่าอะไร เช่น Login นะคะ ให้ปรากฏคำว่า Login นะคะ เสร็จแล้วเรามากำหนดนะคะ แบบตัวอักษรนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการให้ปรากฏคำว่า Login เนี้ยเป็นฟอนต์ลักษณะแบบไหน ขนาดเท่าไหร่ เราก็ไปกำหนดที่ฟอนต์นะคะ ขนาดตัวหนานะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วคลิกตกลงค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ปุ่ม Login นะคะ ในส่วนของหน้าที่หนึ่งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้